พวกเราสี่คนก็ได้เล่นละครเวทีเรื่องรักจับใจมาแล้วนะเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
3-4ปีที่แล้ว
คุณจะเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับของพวกเราทุกๆคน
ใช่ครับผมอย่างเช่นพี่แก้ม
นะ
พี่แก้มนี่สวยขึ้นไหมครับคุณผู้ชมครับ
สวย
สวยขึ้นมากๆนะครับสวยขึ้น นะครับผมสวยขึ้น
เริ่มอายแล้วทุกวันนี้
ทั้งสวยขึ้นนะครับ ทั้งขาวขึ้นด้วยดูนะฮะ
เฮ้ย
ผิวนี่จับไม่ได้นะครับผม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรองพื้นติดมือครับผม
แม่
ขาวเนียนขาวเนียนขาวเนียน
แม่การอย่าถอดสูตรออกมานะ
แหม แหม ผมก็ไม่ได้พอกทั้งตัวเหมือนพี่แก้มแล้วกัน โอเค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 ไม่
อะไร
เฮ้ย
เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ถูกก่อนเดอะบอล
ถัดจาก
โดนแล้วเหรอวะ
โดนแล้วครับพี่
อ่ะ
เอาเราข้ามผู้หญิงตัวใหญ่ไปนะครับผม
อุ้ย อุ้ย
น้องพินต้า
พินต้า
โอ้เป็นสาวแล้วนะครับผม
โอ้โห
เออ
สาวขึ้นสวยขึ้นด้วย
พินต้าเป็นสาวแล้ว
สูงขึ้นด้วยนะครับผม
พี่บี้พี่บี้มองเบานิดนึง
อะไรนะ
มองเบานิดนึง
มองเบานิดนึง
เบานิดนึง
น้องยังเด็กน้องยังเด็ก
โทษทีน้องยังเด็กอยู่ถ้าพี่จีบไม่ติดแน่นอนเลย
เออ
เด็กคุก
อยากถามพินต้าว่า มีหนุ่มมาจีบเยอะหรือยังฮะ
อืม
โอ้ยหน้าแบบหนูไม่มีหรอกค่ะ
โอ้
ไม่จริงค่ะ
ถ่อมตัวถ่อมตัว
ไม่จริงไม่จริงดิฉันไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย
พินต้ามีไลน์
เราจะไม่พูดค่ะ เราจะไม่พูดจริง
ดิฉันหมั่นไส้มากบอกเลย
โอ้ยนี่ขนาดคุณสองคนไม่อยากพูดนะเนี่ย สายตานี่เขาโอ้โห
ทำหน้าเหมือนอยากคุยกับเขามากเลยอ่ะ
เออ
อยากคุยนิดนึง
เออ
ครับผม
ไง
เออฮะ
มี
น้องฮอตมาก
พินต้ามีไลน์ไหมครับ พี่แกงส้มก็อยากได้ครับ
ว้า
เฮ้ยคุณมาโยนไปทางผมทำไมเนี่ย
เอ้าสเปคเรานี่หมวยหมวยเนี่ยเมื่อกี้เห็นสะกิด
อะไร อะไรของคุณอะไรของคุณอะไรของคุณ
เออ
เฮ้ย
โยนทำไม
ทูบอลเดอะบอล
ทำไมครับ
ทำไมไม่มีใครสนใจหนูนาเลยฮะ
เอ้าก็เรื่องปกติดิพี่ไม่มีใครสนใจหนูนาอยู่แล้ว
ทำไมครับ อ้าวโห
ไม่จริง
นี่
เดี๋ยวทำไมคะ
ทำไมครับ
ต้องบอกว่าทำไมอโนไทยถึงต้องทำกับดาราแบบนี้ล่ะคะ
เอ้า
อ้าว เข้าเรื่องกันซะแล้ว
นี่ดารา ดาราของอโนไทยไงจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนจะเอาเลยใช่ไหม
เอาเลยสิ
โอเค
เอาเดี๋ยวนะฮะ
เราเล่นมุกกันเรื่อยเปื่อยกันมากเกินพอแล้ว
อันนี้คือเข้าเรื่องแล้วเหรอครับผม
เข้าเรื่องแล้ว
เอาละฮะในเมื่ออโนไทยเขาเจอกับ หญิงดาราแล้ว
ดารา
ครับผม
ครับพวกเราจะยืนเป็นจระเข้ทำพระแสงดาบข้ามค่ายอะไร
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ยืนเป็นจระเข้ทำไม ฮะจระเข้คืออะไร
ฮะ จระเข้ก็คือเป็นจระเข้ของพระนเรศวร
ของคลองอะไรเงี้ยเหรอ ไม่เอา
นะฮะ พระนเรศวรเนี่ยเขาปีนค่ายขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละฮะ
ไป แล้วก็คาบดาบ
พวกเราครับ ผมว่าพวกเราไปฟังอะไรที่มันไพเราะเพราะพริ้งจับใจกันดีกว่านะครับขอเสียงกับดาราและอโนไทย
เชิญครับ